สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะทำการกัวซาหน้านะคะ เราต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่คือช้อนนะคะ ช้อนนี้คือช้อนวิเศษนะคะ หลายต่อหลายคนไม่เคยรู้หรอกค่ะ ว่าช้อนเนี่ย กัวซาหน้าได้นะคะเขากัวซาได้ทั้งตัวค่ะ นะคะ เข้าไปดูในคลิปคุณหมอเขียวนะคะ การกัวซา ใช้วัสดุผิวเรียบได้หลายชนิดได้หลายประเภทนะคะ ช้อนสเตนเลสคันนี้สเตนเลสเป็นโลหะเย็นนะคะ ช้อนสเตนเลสเป็นสื่อไฟฟ้านะคะ เป็นตัวดูดจับเชื้อโรคนะคะ เราขูดเรากัวหน้า นะคะ เรากัวซาที่หน้า เป็นการดูดการ ขจัด เป็นการกวาด เชื้อโรคที่ในผิวหน้าของเรา สิ่งสกปรกนะคะ ไขมันอุดตันนะคะ ฝ้าฮอร์โมน ฝ้าเลือดที่ฝังอยู่ใต้ผิวหน้าของเรานะคะ เราใช้ช้อน คันนี้มาทำการกัวซากวาดสารพิษ กวาดความร้อนออกมาจาก ใต้ผิวหน้าของเรานะคะ เรามา ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าใครสนใจจะทำกัวซาหน้าใสเหลาคางเรียวด้วยช้อน ต้องทำความเข้าใจสภาพผิวหน้าของท่านก่อนนะคะ สภาพผิวหน้าของท่านเป็นแบบไหน ท่านรู้ดีค่ะ ช้อนวัสดุตัวนี้ แล้วก็ baby oil นะคะ เราต้อง ทดสอบว่า เรา เหมาะไหม กับการมาทำการดูแลรักษาสุขภาพหน้าด้วยช้อนนะคะ กัวซาด้วยช้อน และก็มี baby oil เป็นตัวประสาน เป็นตัวหล่อลื่น ช้อนคือวัสดุอุปกรณ์นะคะ แล้วก็มือ ช่วยนวดนะคะ พี่เกสรทำกัวซามา 45 วันเต็มนะคะ ตั้งแต่ กัวซามา ก็มีผลข้างเคียงตามมาเยอะแยะมากมายนะคะ เช่น มีเป็นตุ่มเป็นก้อนเหมือนสิวออกมานะคะ แล้วก็เป็น สิวหินเขาเรียกเม็ดข้าวสาร แล้วก็เป็นผื่นแพ้คัน ฝ้าออกมาหนาดำเป็นปื้น ออกมาเยอะมากนะคะ แล้ว ตอนนี้ดูสิคะ ผ่านไป 45 วัน จางลงเยอะค่ะ เรื่องริ้วรอยได้นะคะ เรื่องริ้วรอยนะคะ เรื่องร่องนะคะ เส้นหน้าผาก ตีนกานะคะ ต่อมใต้ตานะคะ แล้วเราก็ได้ทำการ เหลานะคะ เหลาเหนียงค่ะ นะคะ ได้ผลของพี่เกสรถ้า 100% ก็ได้ 20% แล้วนะคะ